โอ๊ยช่วยผมด้วยช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยพี่คะพี่คะช่วยหนูด้วยช่วยกูด้วยดิ ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเพื่อนเพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อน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 
ซื้อขายไอดีเกมหรือบัตรเติมเกมต้องที่นี่เลย ขั้นเทพ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ลิงก์อยู่ใต้คลิป
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยผมอยู่ผมตัง SongDoHe นะครับในคลิปที่แล้วได้เอาตัวน้องเป็นรถมาเชิญทำเหี้ยไม่มีเพื่อนเล่นเลย ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมที่ดูจากสภาพแล้วมึงจะใส่หน้าทำไมเนี่ยกูยังไม่ทันพูดเลยก็หลังจากคลิปที่แล้วนะผมที่เล่นกะตัวน้องเป็นลบแต้มรัวๆเลยซึ่งผมก็กำลังทบทวนดูแล้วว่าผมคงไม่มีกำลังใจเล่นซึ่งตอนนี้ผมรู้แล้วว่าผมจะหากำลังใจได้จากที่ไหนผมต้องเปลี่ยนตัวละครนี่คุณผู้ชมครับ ต้องเปลี่ยนเป็นตัวผู้หญิงกันบ้าง อืม อืม อืมเจ็บไอ้เหี้ย
เหมือนมึงเหวออะ
โอ้โหมันต้องอย่างนี้โอ้ โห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 ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน มันต้องอย่างนี้ อืม ถึงจะมีกำลังใจเล่น โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เหมือนมึงเหวออะ
เนินเขาภูเขาสองลูกวิวทิวทัศน์ อย่างนี้สิมันถึงมีกำลังใจเล่นคุณผู้ชมเราได้มีธรรมชาติเป็นของเราแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นภูเขาหนองน้ำป่าอเมซอนหรือแม้กระทั่งสัตว์ทะเลเรามีธรรมชาติพร้อมแล้ว ญาติกำลังใจมาเติม เหลืองแล้วคลิปนี้กู จบแล้ว หัวก็มาเลยครับบอกแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อ้าวมาซ้ำพี่มาซ้ำพี่เออ ไอ้สัตว์ กล้ายังไงวะมาซ้ำผู้หญิงอ่ะกล้ามากโอ้ เรามันกองเงินกองทองครับก็รวยครับโอ้โหอย่ายิงอย่ายิงเล่นน้อง โอ้เจ็บเจ็บโดนหัวนะโดนหัวนะโดนหัวนะ โอ้เจ็บเจ็บเรียกรถพยาบาลทีมีคนดาวมีคนดาวโอ้ย โอ้ยช่วยผมด้วยช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยพี่คะพี่คะช่วยหนูด้วยช่วยกูด้วยดิ ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเพื่อนเพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อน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 
จากวันนี้ จะมีเรา โดนน่ะโอ้ยน่ะน่ะน่ะ
โอ้โหมึงเป็นคนยังไงเนี่ยยิงเอาไว้ไม่ได้อย่างเงี้ยเอาไว้ไม่ได้อย่างเงี้ยอย่างงี้ต้องพังสั่งซ่านพังซ่านเอาไว้ไม่ได้โอ้โห เฮียมึงเป็นคนยังไง ฮะทีมอีสปอร์ต
น้ำ ไฟ ลม ไฟ
ตอนนี้ผมเอาจริงแล้วคุณผู้ชมผมจะไม่ล้มแล้วไว้ใจไม่ได้เล่นทีมเหมือนเล่นหนึ่งอะ ดาวสอง ดาวสาม โอ้จะตายอยู่แล้วทีม โง่นี่แอคเลยแอคเลยยิงสามอ่ะทำไมหรอทำไมหรอ เจอภูเขา กระสุนล่ะไม่ทิ้งล่ะกระสุนน่ะทิ้งปืนน่ะเฮ้ยกระสุนน่ะเอาฮัลโหลเฮ้ย
เหมือนมึงเหวออะ
โอ้โหทีมโคตรอีสปอร์ตเลย
โดนน่ะโอ้ย
ขึ้นไปทำไมขึ้นไปทำไมขึ้นไปทำไมฮะ ปัง นอนนะครับไอ้เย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 ้พอดีก็เป็นลูกคุณหนูครับรวยจัดรวย รวยรวยรวยต้องกระดกลิ้นด้วยรอเรือเรือเรือ
เหมือนมึงเหวออะ
ตั้งแต่มีตัวผู้หญิงนี่ก็สบายขึ้นเยอะเลยอ่ะดูสิว้าวมันทำมันดีมันโอ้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  ปุ้ม ปุ้ม ปุ้มปุ้ม นอนครับโอ้เยงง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  อย่างชอบ
เขาล่ำลือว่าตัวเหี้ยเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะมันเชื่องเหลือเกิน
ผมคงต้องปิดเกมแล้วล่ะเดี๋ยวทุกคนจะได้รู้จักตำนานใหม่ตังโหนกเอ้ยไม่ใช่ตังเอดอบ
มันจ้าซะเหลือเกิน
เจ็บเจ็บจุกเลยอะจุกเลยบอกเลยจุกจุกเลยอะ จุกเลยอะดาวครับโอ้ขอร้องขอโทษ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 เกือบแตกรู้จักตังเอดอบ เราห้ามดาวนะครับคุณผู้ชมครับ เราห้ามดาวนะครับ ดาวหนึ่งครับ อยู่ตรงนั้นครับเห็นแล้วครับ อุ้ยมีคนโดดมาปั๊บช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยเพื่อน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  เพื่อน เพื่อนมึงเห็นผู้หญิงไหมเห็นไหมเห็นก็โอ้โห
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงจะยืน
โอ้โอ้อย่าเข้าทางนั้นอย่าเข้าอย่างนั้นโอ้ขอบใจมากโอ้ เขาจะน่ากลัวเลยมึงบุ้ม บุ้ม บุ้ม เป็นเพราะสายน้ำที่แล่นไหล เนินภูเขาธรรมชาติที่สร้างมา หอย หอยเกี่ยวเหี้ยเนี่ย
เหมือนมึงเหวออะ
โอ้ สุดยอดสิบคิวอะครับ ตั้งแต่นี้ต่อไป ผมจะเล่นตัวผู้หญิง มึงใส่หน้าทำไม มึงไม่ชอบใช่ไหม ออกไปเลย ตั้งแต่นี้ต่อไปผมจะเล่นตัวผู้หญิงครับ
อยากดำอยากดำดำก็โอ้ยอยาก
สุดยอดครับผมตัวผู้หญิง very good โอเค คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผม แล้วถ้าใครอยากดูคลิปสนุกๆอีกก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ